เผยเรนเดอร์ Moto G สี่สิบสอง พร้อมสเปคใช้ชิป Snapdragon หกแปดศูนย์ ให้กล้องหลัง สาม ตัว บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง ล่าสุดได้มีข้อมูลของสมาร์ทโฟนรุ่นต่อยอดจากตระกูล G Series ของทาง Motorola อย่าง Moto G สี่สิบสอง ออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยมีรายชื่อของ Moto G สี่สิบสอง ได้ปรากฏอยู่บนเว็บทดสอบประสิทธิภาพสมาร์ทโฟน และแท็บเล็ตชื่อดังอย่าง Geekbench จึงเป็นไปได้ว่าสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้จะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ โดยได้มีการเผยถึงสเปคเบื้องต้นออกมาครับ คือใช้ชิปเซ็ต สี่จี รุ่นใหม่จากทาง Qualcomm อย่าง Snapdragon หกแปดศูนย์ ให้แรมมาที่ สี่ กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง นอกจากนี้ยังมีผลทดสอบการประมวลผลแบบแกนเดี่ยว Single Core ทำได้ที่ สามร้อยเจ็ดสิบหก คะแนน และแบบหลายแกน Multi Core ทำได้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด คะแนนครับ และยังมีภาพเรนเดอร์ของ Moto G สี่สิบสอง เผยออกมาอีกด้วยครับ จากภาพจะเห็นได้ถึงดีไซน์จอไร้ขอบเจาะรูกล้องหน้า บนตัวเครื่องเงางาม มาพร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัว แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลวันเปิดตัวเผยออกมานะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ